ทักษะการลงเสียงของคุณกันหน่อยกับโฆษณา 3 ตัวของผม ตัวแรก Yamaha ขอแบบสนุกเร้าใจใน 3 2 1
มันให้สุด และตามหัวใจไปให้สุด ออกมา max พันสุดเพื่อชีวิตขีดสุดพัน max Yamaha Max Series
แล้วก็โฆษณาน้ำมันสุรินี ขอแบบลึกซึ้งสวยงามใน 3 2 1
จากแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิสุรินทร์ผ่านการคัดสรรผ่านทุกความปราณีต ใส่ใจในทุกรายละเอียดจนมาถึงมือคุณ น้ำมันรำข้าวสุรินี Craft Rice Bran Oil
แล้วสุดท้าย Ford Ranger Raptor ขอแบบเท่ดุดันในแบบฉบับของคุณเลยใน 3 2 1
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford ได้แล้ววันนี้
เยี่ยมไปเลยครับ ขอบคุณที่มา duet กับผมนะครับ happy มากที่ได้